ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ ลำโพงโบราณวินเทจนะครับแม่เหล็กอัลนี้โก้นะครับแม่เหล็กโบราณเกือกม้านะครับเป็นลำโพง full range มาจากประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งคู่นะครับตัวนี้ Technics นะครับ EAS-15 นะครับ Make in Japan นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับอายุนะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณปี 1989 ถึง 1970 นะครับอายุก็ประมาณไม่ต่ำกว่า 45 ถึง 50 ปีครับอายุของเขานะครับตัวนี้นะครับ ทนกำลังขับนะครับที่ 10 วัตต์ 8 โอห์มนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับคอหลอดต่างๆนะครับแอมหลอดแอมวินเทจต่างๆนะครับอย่าได้พลาดเลยนะครับเป็นลำโพง full range ดอกเดียวออกครบเสียงนะครับดอกขนาด 6 นิ้วนะครับดอกขนาด 6 นิ้วด้านหน้าถ้าส่องดูดีๆก็จะเป็นเหมือนเป็นปากแตรด้วยนะครับเป็นปากแตรด้วยนะครับเพื่อปล่อยเสียงแหลมนะครับเสียงร้องเสียงแหลมนะครับ ตู้โดยรวมถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยนะครับก็ผ้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับตัวนี้ ตู้สูง 40 เซนติเมตรนะครับกว้าง 27 เซนติเมตรลึก 22 เซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับนี่สภาพตู้ สวยครับสวยนะครับคลาสสิกดีครับนะครับหายากนะครับตัวนี้นะครับเป็นแม่เหล็กอัลนี้โก้แม่เหล็กเบลเลอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสายที่ต่อออกมานี่ทองแดงยังเงาแวบอยู่เลยนะครับอย่างดีนะครับอย่างดีนะครับไม่มีที่สายจะดำนะครับไม่มีเลยทองแดงของเขาเกรด A มากๆนะครับสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เราไปแกะดูภายในกันนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาแกะดูภายในนะครับของตู้ลำโพง Technics full range โบราณนะครับเดี๋ยวลองแกะออกมาดูเลยนะครับว่าภายในเป็นอย่างไรนะครับผมไขน็อตไว้แล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับดอกลำโพงนะครับตัวนี้ เป็นกลวยนะครับกระดาษนะครับขอบผ้าอาบน้ำยานะครับแม่เหล็กอัลนี้โก้นะครับเกือกม้าขนาดใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ นะครับนี่เดิมๆทั้งหมดนะครับไม่เคยแกะซ่อมใดๆทั้งสิ้นขนาด6นิ้วนะครับดอกขนาด6นิ้วนะครับ กระดาษนะครับยังแจ๋วอยู่เลยนะครับยังไม่มีเปื่อยมียุ่ยนะครับแล้วก็ขอบผ้านี่เดิมๆนะครับไม่มีแข็งไม่มีแตกไม่มีตายนะครับเดิมๆเลยครับยังขยับได้ดีอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นปากแตรนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นปากมีกระดาษเป็นปากแตรปล่อยเสียงแหลมออกมานะครับ ผมไม่แกะนะครับเพราะว่านี่เขายังติดน็อตยังติดกาวอยู่เลยนะครับเดิมๆนะครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ ของเขาทำออกมาดีมากๆนะครับยุค 1969 นะครับถึง 70 50 52 ปีที่แล้วนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับแอมวินเทจนะครับแอมหลอดต่างๆนะครับ10 วัตต์นะครับ8โอห์มนะครับตัวนี้นะครับ ได้สบายๆนักเลงหลอดรู้จักกันดีนะครับเสียงออกแนวหวานแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยเบสเบิร์ดมีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสายที่ออกจากตู้ลำโพงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทองแดงนี่ปอกออกมานะครับ เงาแวบเลยนะครับเงาแวบเลยนะครับเป็นฝอยเส้นฝอยนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับทองแดงเขาบริสุทธิ์มากสมัยก่อนนะครับของเขาดีมากๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาและโครงสร้างตู้ต่างๆเขาทำออกมาดีนะครับบุผ้า นะครับด้านบนด้านล่างก็ด้านหลังนะครับบุเรียบร้อยหมดนะครับภายในยังสวยนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับ เป็นลำโพงโบราณที่ให้เสียงได้น่าฟังและหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแม่เหล็กใหญ่มากๆนะครับ National Technics นะครับนี่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ สนใจเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันเลยนะครับตัวนี้นะครับว่าเสียงออกมาจะเป็นยังไงนะครับเซียนหลอดต่างๆอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเลยนะครับเซียนวินเทจนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับลองฟังดูนะครับเสียงเบสของเขานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเบสดีนะครับเสียงกลางเสียงร้องนี่ออกแนวหวานนะครับเสียงแหลมนี่ สดใสรายละเอียดดีแล้วก็ไม่บาดหูนะครับออกแนวโบราณนะครับแอบแนวโบราณเลยนะครับถ้าใครชอบลำโพง แนวนี้นะครับจัดไปเลยนะครับไปวางโชว์ไปแต่งบ้านแต่งร้านอาหารของท่านนะครับหรือไปฟังกับแอมหลอดนะครับคลาสสิกมากๆนะครับ ทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับ
กุหลาบเพียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมเปิ้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองไหนทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้ตั้งเติมเสริมส่งไว้ลวงให้ใครลองเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้เถือดินสอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียนักกลัวคำป้อยอกลัวน้ำตาหล่อรินสวง หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วงหากหลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน
นี่ครับเสียงแน่นอนเลยนะครับเสียงดีจริงๆนะครับใครสนใจนะครับคอหลอดต่างๆนะครับระดับเซียนนะครับเล่นนักเล่นรุ่นโบราณนะครับก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้รับรองเสียงไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากครับ